ปึ๊ด
นะครับพี่น้อง
โอ
เอาละเอาละ
้
เห็นมั้ยว่า
นี่นะ
โอ
ตัวไป
้
โอ้ปากกาปากกา
โอ้ปากกา
อ่าปากกา
โอ้ไงเลยพี่น้อง
อ่า
โอ้
ไหนมาแล้ว
มานะครับมื้อนี้ตาพร
อืม
ครับ
ปากกาปากกาโอ้แม่บักกำยะผู้ทวด
ถ้าเอาให้พี่น้องมึงเนี่ย
อืม
อ่าเป็นเป็นครับ
พวกล่ะ คุณแล้ว ทักทักทักอืมปากกาปากกา
ปากกานะครับพี่น้อง หน้าตาเป็นสีแล้วครับ
อืมหน้าตามันถึงเสีย
อืมเอา เอาไม่เอาไม่เอาไม่
อะไรแล้วภาพ
สวัสดีครับผมพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องก็เบิ่งตาพรสิทธิ์เบ็ดครับพี่น้องมื้อนี้ นี่ครับบรรยากาศก็รอบๆนะครับให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศรอบๆนะครับผม
อยู่น้ำหอมปาม
มันเป็นลำห้วยนะครับ น้อยๆครับว่าไงดอกแต่ว่าหางเงาครับ นี่ครับบรรยากาศ
ไหลลงแม่น้ำ ฮะ ยังมากินได้ขึ้น
บรรยากาศ บรรยากาศ
หัวหากูได้
นี่แหละครับบรรยากาศบรรยากาศเป็นสีเนาะ
เรื่อยเรื่อยเรื่อย
ตัวใหญ่ตัวไป
โอ้ยเบิ่งตัว
เบิ่งปลาโอ้ได้แล้ว อืมนี่นะครับปลา
โอ้บักง่าย
ครับ
น้ำบกกูแล้ว
นี่นะครับตัวปลาลำห้วยนะครับปลายังนอนนี่เนาะ
อืมปากกระแยง
ปลาแย่งนะครับโอ้พี่น้อง
อืมโอ้
โอ้หมานอยู่ครับ ได้แล้วสองแต้มแล้วครับมื้อนี้ ตัวหนึ่งก็ได้แล้วไปแล้วได้สองแต้ม
อืม
สองตัว มาจากคนไหน
สามสี่คนหมดแล้ว
ไหนไหน
คนลุกไปตั้งแต่ไปลุกไปตั้ง เนาะ เรียนนี้ละ เอ้ยโอ้ยที่โยนด้วยกัน โอ้ยโอ้ย
โอ้ตะพอน
โอ้ยจะลูกตลาดมัน
นี่
พ่อแม่ไปใจเบิด
ครับมื้อนี้ครับ สวัสดีครับพี่น้องเพื่อนพ่อแม่พี่น้องนะครับผมมาเบิ่งเอ่อตาพรซีเบ็ดนะครับผม นี่ครับ
ปากกันแยง
ใส่แง่แง่อย่างน้อเนาะ
โอ้ยเนี่ยนี่แหละเนี่ยจีตะเกีย
เอ่อเอาจับให้พี่น้องเบิ่งเลยเด้อเออนี่ปลากระแยงเนาะพี่น้องเออ
อ่าดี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  ปากกันแยง
โอเคครับ
ปลาข้าวอีสาน
ครับเอาผมเบิ่งแง่เอาแง่เห็นพี่น้องเนี่ยจับแง่พี่น้องเนี่ย
อ่านี่เด้ เนี่ยนี่ได้นี่ละ
อืม
ตรงไหนมัน
นี่ครับ
ผมมีเงี้ยอื่นเด้
นี่ครับ
อ่า ลูกเงี้ยก็ตัวได้หน่อยหนึ่ง
ใส่แง่สีแพรนะครับพี่น้อง
อ่าจีตะเกีย
อืม
อีกไม่เดือนจะดิดเล็ก
เสียบเข้าไป
จุ่ม อืม
ครับ
น่ะโอ้ย ตั้งแต่ก็ตัวน้อยแล้วหายไป
ยายนางโทรมา
บอกไปหยังวิธุระหยัง
ถือกระยายมองนะครับพี่น้องมือถือเขากระยายมองไหม
เออง่าย มันมาติดจะง่ายมองไหมไปเรื่อยๆ ไปหลังมันเป็นหอมจ้า
อืม
ทางนี้ก็โอ้หน้าเพิ่นก็งาม แกงมันหัวกะลดต้น น้ำแดงน้ำนี่ ก็ไปตั้งนึง มันละอุดมแท้ แถวตำบลห้วยหลวง
ง่ายมองครับง่ายมอง
อุดมสมบูรณ์แท้
บางคนอาจสิบ่เข้าใจวิธีสิเบ็ดเป็นหยังต้องเสียดน้ำครับ
อืม
ขอความรู้นะบางทีคน
อันนี้อันนี้เพื่อนมันเข้ามา
เออมีคนสงสัยเยอะเด้ว่าเป็นหยังต้อง
<laughs>
ต้องไล่ป่านำมันนะ
ไอ้สัญญาณมันอันเนี้ย
แม่นบ่
เนี่ย
บ่แม่นไล่ป่าหน่อยตัว
บ่ละ
อ๋อเป็นการ
หาลังเทียมันก็อยู่ซื่อๆมันก็ย่านมันโมโหจัก
อ๋อ
เลยเอื้อนมัน
ไอ้มีหยังตกลงน้ำคือจังมีเงียตกลงในน้ำเนาะ
น่า มันก็ละ
อ๋อมันตื่นโตนะ
วิธีการ เรียกปลา
บางคนบอกว่าเป็นหยังคือต้องตีน้ำไล่ป่ามัน
<laughs>
บางคนอาจจะบ่รู้จักกันนะ
ย่านปลามันตื่น
อืม เป็นการให้สัญญาณอย่างหนึ่งไปแล้วเนาะ บางคนก็ตีบางคนก็บ่ตี
คนก็บ่ตีกระดกละกระดกละพูด
ปลาน้อยบ่เลยนั่นดิ
เออ
ปลายังไง
ทำงานทำงาน
ปลายังวะ
ปลาขาว
ปลาขาวยังนี่
เออ
ปลาขาวมุน เออปลาขาวมุน
เขา
ได้ป่ะ
เออ
ปลาขาวไทย
บ่ไทย
ไปยังไปยังเนาะเนาะ
เขายังนี่
ขาวมุนเออกันนะ โอ้ยปลาขาวหางแดง
เขาแดงดิเออปลา
เออเบิ่งเบิ่งชีพมันเบิ่งชีพมัน
<laughs> ได้แล้วครับโอ
เออ ปลาหางแดง
้
โอ้โหจักเบิดละปลา
มันตัวนี้ครับวันนี้ ได้อีกแล้วแต้มหนึ่ง
นี่แหละที่มันกินนั่น
สะสมไปเรื่อยครับผม
กินตะกแตนนี่ที่มันกินตะกแตนโดยตรงเลยอะไร
เออนี่แหละนี่แหละปลานี่แหละ
เอาหางแดง
นะครับ นี่นี่กระทาพรนะครับนี่
ปลาขาวหางแดง เบิดปลา ประเภทปลานี่
มันว่าตัวน้อยแท้ มันสมดวงเบ็ด
ลูกหลานมัน มันขาดแล้วปลาทิวโอ้
โอ ยปลาซิว
ยคือตัวใหญ่แจ๋ว
ไม่ได้ไฟอ่ะ
มีทุกรุ่นมีทุกรุ่น
โอ้ ขาวหน่อยขาวหน่อย
มีทุกรุ่นมีทุกรุ่น
ได้ปลาขาวหน่อยบอกบอกพี่น้องเนี่ยปลายังนี่
อ่าอันนี้ปลาขาวหน้าปลาขาวหน้า
อืม
อ่าปลาขาว นี่แหละปลาขาวหน้ามันเป็นลักษณะแบบนี้ล่ะ
ครับเบอร์เอาให้พี่น้องมือครับ
อ่านั่นนี่เกล็ดมันเรียบๆบ่ผิดเลยลูกอ่อนปลาขาวจุ่มนี่
อืม โอเค
เอาวัดพี่น้องแต้มหน่อยแต้มนี่เฮาวัดพี่น้อง
อ่าปลาขาวหน้าบ่ผิด
สะสมไป
อ่า
พอได้กินแรงนะพี่น้องเนาะมาได้กินแรงมาเนี่ยมันสิเบ็ด ต่อไปพี่น้อง
เอาแล้ว
โอ้ไม่แล้ว โอ้ตัวนี้
เออไปเฉียงไปเฉียงไปเฉียงหน้าเนี่ยไปเฉียงหน้า
ปลาเค็งพี่น้องปลาเค็ง ปลาเค็งหน้าปลาเค็งหน้า
อ่าโมเมนต์ปลาหมอเทียบ
อืม
ไปเฉียงธรรมชาตินี่ละ โอ้ยปลากูได้ใส่เบ็ดกูบ่ได้เอาเนี่ยมาใส่
ใส่ถุงผ้าไปพี่น้องเดี๋ยวมาได้พี่น้องสองแต้ม
โอ้ผักกระแยง
สุดยอดครับสุดยอด
ฉันเป็นไทยได้ดู
ปลากระแยงนะพี่น้องบ้านเฮาเอิ้นปลากระแยงเนาะ
เออปลากระแยง กล่องมาโฟกัส
โอ้
มาแล้ว
โอ้ โห ไป โอ้
มันโดนตัวปลาด้วย
หลาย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 
โอ
เก็บเนี้ยน้ำบ่ทันเป็นตัวรุ่นนี่นะ
้ ไม่แล้วครับ
โอ้ปลาเลย
ปลาขยงนะครับรุ่นเดียวกันเลยนะครับรุ่นนี้
อืมรุ่นนี้ละ
ปลารุ่นเดียวกันเลยนะครับ
มันกำลังมันกำลังไข่
ติดดีอยู่นะครับติดดีอยู่
อืมเก็บเนี้ยน้ำบ่ทันกันรุ่นนี้นะปลามันบ่บ่อยาก
ติดดีห่าง
เขาอยู่ว่าสิเบ็ดน้ำหลองปามสิโอ้ยแต่สำคัญว่าอีกเขาดูว่าจริงนะ
อืมเอาไว้เนี่ยต้องขังไว้
บ้านผู้ไรก็นี่ว่าสิ ว่าไปเขาเขาเบิ้งสิก็ไม่
อืม โอ้ยมันสนมัน มันขาด
ไปยัง
เดี๋ยวครับ
ปลาปลาขาว
เอาขึ้นมาไหม
ปลาขาว
เออ
ผมไม่ทางนี้มันเรื่องนี้
เออเอาเอาหางแดง
ได้มาแล้วครับแต้มปลาขาวครับ
โอ้
เออ
ปลาขาวปลาขาวปลาขาว
นี่ล่ะ
ดีดิ
เออ
เอาหางแดง
มันก็ติด เอ้า มันไม่ได้ดึง
นี่ครับปลาขาวหางเดือน
แม่น้ำตื้นหมด
เนาะพ่อยมันเลิกเด้
เดี๋ยวลง
ต้องเอาลงอีกท่าน โอ้ หลังจะทั้งเพียไม่พ้นเอาเพชรมาลงพี่
อ่า
ต่างๆนี่ของเขา
ว่ายอันทุกมันไปซื้อตื้มตัวน่ะต้องซื้อ
หลายเตียงพอได้
อืม
ตื่นตกตื่นใจ
อ่า
อืม
อ่า
โอ้พอได้กินแรงเนาะ
อ่า
ไปตัวไง
โอ้ตาพอนนะครับ
อ่าในการในการในการ
นี่ครับ
เนี่ย เนี่ยเรา
นี่คนนี้
สรุปสรุป
ไปน้ำมูนี่เนี่ย
อ่าพอแล้วแรงครับมื้อนี้
บาดนี้บาดนี้จะไป ดักหนูด้วยวะ ดักไว้สักวันอีนี่มาเยี่ยมมัน โอ้